สวัสดีครับวันนี้ทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาครับเราพามาดูเรื่องราวของนักขุดสมบัติในโรงเรียนกันนะครับ เป็นการขุดหาเศษเหรียญเศษสตางค์ครับที่ฝังอยู่ตาม สนามฟุตบอลและสนามหญ้าในโรงเรียนนะครับซึ่งเด็กๆทำตกหล่นไว้และฝังอยู่ใต้ดินเป็นเวลานานนะครับ เรื่องนี้น่าสนใจมากเลยครับได้เงินกันเห็นๆเลยครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวิธีการขุดวิธีการหาเนี่ยเขาจะ ขุดจะหากันยังไง
จะได้นะ
อันนี้เหรียญ5
แน่นอน
ครับ
ค่ามันบอกยังไงพี่
ค่าบอกค่าพวกนี้ถ้าเป็นเหรียญมันจะนำไฟฟ้าได้สูง ค่า เนี่ยเหรียญ5
โอ้โห
นี่ครับเห็นไหมครับขุดปุ๊บเนี่ยเจอเงินปั๊บเลยครับ โดยนักขุดสมบัติท่านนี้ครับที่เราพาไปดูคือพี่ตุ้ยนะครับเป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์อยู่ในอำเภอหาดใหญ่นะครับใช้เวลาว่างหลังจากที่เลิกงานในช่วงเย็นๆนั่นแหละครับ มากับภรรยาครับตระเวน ขุด หาเศษเหรียญเศษสตางค์ตามสนามโรงเรียนต่างๆในอำเภอหาดใหญ่นะครับแล้วก็เจอจริงๆครับ เจอกันเห็นเลยครับ ทุกครั้งนี่ที่ขุดลงไปเนี่ยก็จะเจอแบบนี้แหละครับเหรียญ10 บาทบ้างเหรียญ5บ้างแล้วก็เหรียญบาทบ้างครับ ดูสิครับนี่ครับ เยอะเลยครับ นี่เป็นเหรียญที่ขุดได้นะครับใช้เวลาก็ประมาณ ชั่วโมงนะครับได้ประมาณสัก200 ถึง 300 บาทนะครับ นี่ครับเป็นเศษเหรียญเก่าๆนะครับที่ฝังอยู่ในดินที่นักเรียนอาจจะทำตกหล่นไว้ครับขณะที่วิ่งเล่นครับแล้วก็ฝังสะสมอยู่ในดินเป็นเวลานานครับนี่ครับ เก็บใส่กระเป๋า แล้วก็พาไปล้างแล้วก็พาไปแลกที่ธนารักษ์สงขลานะครับ
มีใช่ไหมพี่แบบนี้เนี่ย
โอ้โหนี่ครับเห็นได้เงินกันจริงๆเลยครับ ยังมีคนทำน้อยนะครับ
ตอนเย็นอะไรแบบนั้นนะพี่
อันนี้ถ้าเครื่องดังนี่มีแน่
นี่
ครับแต่ว่าไม่รู้
ก็ได้ครับ
เด็กหรือว่าอะไรใช่ไหม
ใช้เครื่อง ชี้เป้าจ่อลงไปสัญญาณก็จะดังติ๊ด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 ขึ้นมาครับ แล้วก็หา
เหรียญ
เหรียญ
นี่ครับ
เดี๋ยวพี่แป๊บเดียวช่วยผม
เจอครับนี่เป็นเหรียญ10 บาทครับ
จริงเดี๋ยวพี่แป๊บเดียว
ทึ่งไหมครับ เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกครับนักขุดสมบัติในโรงเรียน ยังมีคนทำน้อยนะครับในกลุ่มของพี่ตุ้ยเนี่ยก็ 4-5 คนครับ ใช้เวลาว่างจากงานประจำครับในช่วงวันอาทิตย์ก็จะรวมกลุ่มกันไปตามโรงเรียนต่างๆนะครับและก็บางวันก็จะมากับภรรยานี่แหละครับ แต่ต้องขออนุญาตกับทางผู้อำนวยการโรงเรียนทุกแห่งนะครับหรือว่าคุณครูนะครับก่อนที่จะเข้ามาขุดหาเศษเหรียญเศษสตางค์ในโรงเรียนครับ
นี่ถ้ามันดังอย่างนี้ก็คือ
ตะปู นี่ครับ
อันนี้ตะปูก็คือเครื่องจับโลหะนะ
บางครั้งก็เจอตะปูเจออะไรบ้างครับเพราะเป็นเครื่องตรวจ
เปิดตะปูก็เอา
ได้ครับ
จับโลหะมันก็จะดังขึ้น
ขึ้นได้หมด
นะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพเต็มๆเลยครับขณะที่พี่ตุ้ยหาเศษเหรียญครับ
อ๋อ
อันนี้ก็เหรียญ5ค่ามันบอก
จิ้มก่อนไหม
ครับ
อันนี้
ปกติวันอาทิตย์5 เครื่อง
มาด้วยกัน
ค่ะ
แล้วเดินยังไงอ่ะเครื่องพี่
มารถยนต์
คนละมุมพี่
คนละมุม5 คน 6 คน
อ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะว่าวันอาทิตย์ว่างงานกันทุกคนเลย
นี่
อันนี้
เหรียญ5ครับ
เดี๋ยวนะ
ครับ
ว่างงานกันทุกคนก็
โอ้โหก็คือพอดังจืดนี่ก็คือใช่เลยใช่ไหม
คนละมุมเลย
มันมีค่าตัวเลขฟ้องนี่มันมีค่าตัวเลขบอก
ถ้ามันบอก
อันนี้ก็เหรียญ5อีกค่าอยู่ที่ประมาณ
อันนี้เหรียญ5 95 96ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ลงไป
อ่า
ครับ50 51
อ๋อ
49ครับเนี่ย49 48ถึง51เนี่ย
นี่ดีนะได้เดินแล้วเดี๋ยว
อันนี้ชัวร์
ครับ เนี่ย
ขุดแล้วก็เจอเลย
ครับ
ไอ้นี่เลยห้า
เหรียญ5ครับ เหรียญ5เก่าๆ
เห็นนะก็โอ้นี่ตั้งกี่ปีได้เลยพระไม่ถ้ามันฝังอยู่แบบนี้
นี่น่าจะมีตั้งแต่ถ้าจับเหรียญดูก็น่าจะเป็น35ขึ้น
ไปลงไปเลยไปตรงข้างตรงนู้นไปเลยไปมาไปเลยไปเลย
1 บาท
อันนี้เหรียญบาทก็มีใช่ไหม
1 บาทก็มีครับ
อ๋อโอเคพี่เอาเลย คือตีดเนี่ยเจอเลยไม่รู้อะไรแหละแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเงินเนี่ยนะพี่นะ
ใช่ครับ เป็นโลหะพวกนี้ทุกอย่างเลย แต่ถ้าในสนามโรงเรียนนี้เราจะพบเนี่ยเหมือนเป็นกำเลยพี่เห็นไหม โอ้แม่ให้มาไม่ได้กินหมด
อือหือ อันนี้เท่าไหร่
นี่นะ
นี่กี่เหรียญ โอ้โห
3-4 เหรียญเหรียญห้าเนี่ย
5 บาทตกตรงนี้หมดเลยเมื่อกี้
พี่ดูว่าเหรียญสมัยนี้เขาทำไม่ดีแล้วเห็นไหม มันเป็นสนิมหมด
ในหลุมเดียวในหลุมเดียว
ครับ หลุมเดียวอันนี้กี่เหรียญ นับดูนับ
4-5 เหรียญ
กี่บาทพี่หลุมเดียวดิเอาเนี่ย
5 บาท
ห้า
5 บาท
5 บาท
แสดงว่านี่ก็เงินหมดกระเป๋าเลย
ใช่นั่นเลย
นั่นแหละ น่าสงสารเด็ก
คือถ้าชุดใหญ่แบบนี้ก็คือทั้งกระเป๋าไม่ได้กินขนมเลย
ใช่บางทีนั่งกันไม่ได้กินขนมกันหรอกวันนี้ ถ้าเป็นโรงเรียนที่เป็นศาสนาพุทธจะเจอพระเยอะ ตามสนามบอลอะไรพวกนี้
ครับ
พระเต็มหมดเลยที่บ้าน
แล้วถ้าเป็นโรงเรียนอิสลามแบบนี้ฮะ
ก็จะเป็นพวกเหรียญ
พวกเหรียญนะฮะอ๋อ
ครับ เหมือนถ้า
ไอ้นั่นเครื่องอะไรพี่นะ
เครื่องชี้เป้าครับถ้าชี้เป้าที่ไม่ติดเราก็ไม่เอาเพราะแสดงว่ามันลึกจริงๆแล้ว
อ๋อเครื่องชิป อืม
เพราะพวกนี้มันทำความลึกได้เยอะแต่มันก็บอกด้วยความลึกการตื้น แต่ว่าเราเลือกที่จะตื้นเราไม่เลือกที่จะลึก
อะไรครับ เหงื่อเต็มหัวแล้ว
ไป
เหงื่อเต็มหัวแล้ว
อันนี้ชัวร์ อันนี้เครื่องชี้เป้า
ครับนี่เครื่องชี้เป้า
แล้วก็ไอ้นู่น
อันนี้
อันนี้ก็เรียกอะไร
ทั่วครับ
พวกอาจจะอ๋อเอาเลยอันนี้ชี้เป้าแล้ว จึกเดียว
ครับ
ได้เหรียญเลย
นี่จะเป็นเหรียญ5เพราะค่ามันบอก
ชัวร์เลยใช่
ครับ แต่ว่าบางคนก็ถ้าในกลุ่มเหมือนกันผมก็พยายามสอนบางทีก็แทงหญ้าไม่เป็น
ครับ
ถ้าเขาแทงหญ้าไม่เป็นนี่สนามเสียหมดเลย
คือต้องแต่งให้ลึกใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยครับ
มันกำแล้วหลบไป
นี่เลย5
นี่เหรียญ5ครับ
เราไปฟังเสียงพี่ตุ้ยบอกถึงที่มาที่ไปและวิธีการขุดหาเศษเหรียญเศษสตังค์ในโรงเรียนกันครับ
เนี่ยหา พวกเงินพวกอะไรที่ตกหล่นเนี่ยได้วันละเท่าไหร่พี่
ถ้านับเป็นชั่วโมงนะครับก็ชั่วโมงหนึ่งก็ถ้าโรงเรียนก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ200-300 บาท แล้วแต่บางโรงเรียนครับบางโรงเรียนก็ไม่มากครับ
ครับ คือต่อครั้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับต่อครั้ง
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเงินที่ตกอยู่ใต้ในดิน
ใช่ใช่ครับ
ส่วนใหญ่เป็นเหรียญอะไรครับพี่
เป็นเหรียญ5เหรียญ10อะไรพวกนี้ครับ
มีพวกทองอะไรอีกบ้างไหมครับพี่บ้างครับ
ไม่ค่อยเจอครับในสนามโรงเรียน
ครับ จะวิธีการหานี่ทำยังไงครับพี่
ก็ใช้ เครื่องเหวี่ยงไปจนเจอค่าตัวเลขครับ
อันนี้เครื่องเขาเรียกว่าเครื่องอะไรครับ
เครื่องสแกนโลหะครับ
ครับแล้วก็เหวี่ยงไป
เหวี่ยงไปครับพอเจอค่าตัวเลขเราจะได้หยุดครับ
ยกตัวอย่างเช่นค่าตัวเลข
ถ้าเป็นเหรียญ10นี้ก็อยู่ที่ประมาณ47 ถึง 51ครับ
ครับ
ถ้าเป็นเหรียญ5นี้ก็อยู่ที่85 ถึง 95ครับ
ครับ คือ
ถ้าเป็นพวกฝาเบียร์ฝาขวดฝาเหล้าอะไรพวกนี้
ครับ
ค่ามันจะอยู่ที่ประมาณ87 88ตรงนี้ครับเกือบ 90ครับ
ครับ อืมก็คือไปแต่ละโรงเรียนก็ต้องขออนุญาตเขาก่อน
ใช่ครับต้องขออนุญาตก่อนครับทุกครั้ง
ก็คือ อืมครับพี่อันนี้ที่สงขลานี่มีคนทำแบบนี้กันอาชีพนี้เยอะไหมครับพี่
ถามว่าเป็นอาชีพไหมมันก็ไม่เป็นอาชีพนะครับ
เป็นงานเสริม
เป็นงานเสริมครับเป็นงานที่แบบสนุกสนุกกันนะครับ
ครับ
ก็อยู่ที่ประมาณ5 ถึง 6เครื่องครับ
อยู่ในกลุ่มเดียวกัน
อยู่ในกลุ่มเดียวกันครับ
จะตระเวนไป
ครับเฉพาะวันอาทิตย์บางทีไปหลายๆเครื่องไปขออนุญาตคุณครูแล้วก็เดินกันทีเดียวได้หมดทีเดียวเลย
ครับเริ่มทำมานานยังครับพี่
ประมาณ2 ปีแล้วครับ
โอ้
2 ปีแล้วครับ
ไปเห็นมาจากไหนครับ
ก็จากในโทรทัศน์ครับ แล้วก็ติดต่อหรือว่าดูผ่านทางพวก YouTube ทางผ่าน Google อะไรพวกนี้ครับ
ครับ
แล้วก็ศึกษามาเรื่อยๆแล้วก็ถึงจะได้สั่งเครื่อง
อ๋อก็ลองพอลองทำดูเนี่ยก็โอเคเลยใช่ไหม
ใช่ครับก็สนุกดี
โอเค
มีอะไรที่ท้าทายตลอด
แล้วก็มีรายได้ด้วยได้ออกกำลังกายด้วยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค
นี่ก็เป็นเรื่องราวของนักขุดสมบัติในโรงเรียนนะครับ ที่ทีมงานตัวพ่อไร้ใจสงขลาเอามาให้ได้ดูกันนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้หรือว่ายังไม่เคยเห็นนะครับ ทีมงานตัวพ่อก็เพิ่งเห็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกแล้วครับ เป็นอาชีพเสริมที่น่าสนใจทีเดียวครับ เรียกว่าขุดลงไปปุ๊บเนี่ย เจอเงินปั๊บเนี่ยหาที่ไหนได้ครับ แบบนี้ครับ